สวัสดีครับพ่อกระนวนครับสวัสดีครับ
ครับผม
เมื่อนี้ก็สิมากวนคือเก่าอีกมื้อสองมื้อเลขสิออกแล้วพ่อเอ้ยว่าสิลูกหลานว่าสิมารบกวนพ่อคือเก่านี่ล่ะ
ครับ สำหรับ เลขเข้ากับบ่มีหลายตัวหรอก มีอยู่แค่สองตัว สองหาง
เอาจังซี่พ่อ
คือยัง
เดี๋ยว
ครับผม
ขอทวนแหน่จักหน่อยเนาะตั้งแต่ตองวดพ่อฝันไว้จังไดก่อน ฝันไว้จังไดเนี่ยตีเป็นเลขจังไดก่อนเอาลองเว้าสู่ฟังเบิ่งแหน่บัด
ฝัน เกี่ยวกับรถ พ่อมีอยู่สามสี่คันทั้งมอไซค์หรอกบ่แม่นรถใหญ่หรอกรถใหญ่ก็มีรถแก้วไว้อะนะ
ครับผม
แต่รถปิกอัพกับรถมอไซค์ก็สองคันสามคันนี่ละ
ครับผม บัดนี้ฝันเกี่ยวขั้นใดพ่อ
ฝันเกี่ยวคันไหนมันออกคันนั้นนะ
บัดนี้ฝันเกี่ยวขั้นใดก็พ่อบัด
ฝันเกี่ยวรถปิกอัพ
ฝันเกี่ยวปิกอัพ
ครับ
ก็เลยเอาเลขป้ายทะเบียนมาซั่นบ่
รถปิกอัพก็ ทะเบียนมันก็31 3139
3139
ครับ
ฝันเห็นแต่รถบอกว่าได้ขึ้นครับได้ขึ้นหยังบ่อีหยังจังไดบ่พ่อ
การได้ขับไปหาเที่ยวหากินนั่นนะ
โอ
ขับ้ไปหาหมู่หาพวกแต่ก็ได้ไปกินเลี้ยงสังสรรค์กันนั่นนะ
ครับผม
พ่อก็บ่ค่อยขับรถดอกเพราะว่า บ่อยากขับรถ มันไปใช้มาใช้กันไม่แต่ให้ลูกขับนะ
โอ้
ก็บ่ได้ฝันเกี่ยวรถอีกที่วันนี้ก็ฝันมาได้ไป อย่างนั้นครับ ย้ายไปซื้อเบ็ด ย้ายไปยามเบ็ดมา ก็ได้พบมา ทำตัว มัน พ่อก็นอน บ่แม่นว่าดังนั้นครับมัน ตื่นขึ้นมาในความฝันในบนมันมาตื่นนี่หรือ
ครับ
ตื่นในความฝัน เสียงดังเพิ่งเล่นอยู่นอก ก็ได้ออกมาเพิ่งเห็น ด้านกระมัง ที่อันที่ถังเนี่ย
ครับ
ที่ถังตกนะ แต่เป็นสองเตียงนะ
โอ้กระมังแตกเป็นสองไฟ
เป็นสองเตียงเลยกระมังอ่ะนะ
ครับ หมายถึงปืนตื่นในฝันนี่เนาะพอเนาะคือฝันต่อฝันวันต่อ
เอ้า แม่ตื่นในฝันว่ามันตื่นนี่หรือตื่นในฝันคือยัง
ครับ
นั่นล่ะ
ฝันซ้อนฝัน
คือยังอัน คือยังอันอย่างว่าเขาเจ้าสังเกตความฝันในฝันนั่นนะ
โอ้โห ผมเข้าใจอยู่ผมเว้าหยอกเล่าซื่อนี่ล่ะ
นั่นนะ เดียวกันนะ มันนี่ก็เห็นกบอยู่ในถังสามตัว สามตัวเห็นด้วยเขียดเจ้าหน้าน้อยตัวนึงเต้นขึ้นมาอยู่น้อยอยู่ปากถัง
ครับ
มันนี่ก็มาฝันว่าได้ไป ขับรถคันเก่าน่ะไปกินเนี่ยน้ำมู
ครับผมเอาฝันเกี่ยวกับรถได้ขับรถคันเก่านี่จักรอบแล้วพ่อ
เออมันเยอะ ขึ้นสองนี่ ฝันเกี่ยวรถคันเก่าเลย คันปิกอัพนะ
หมายถึงฝันเกี่ยวกับปิกอัพนี่สองรอบแม่นบ่พ่อ
แม่น
อืม
แล้วขับรถไปงานหมู่พวก เดียวกันก็ ไปกินเลี้ยงกันแล้วก็ เกิดท้องร่วงมาเนี่ย
โอ้
ขายบ่มีห้องเขาห้องน้ำมาท่าน ห้องน้ำมาท่านเอิ้นเฮ้ย พ่อวางอะไรเนี่ย เอิ้นว่าขี้แตกแล้วเนาะ
เออขี่แตกมาพ่อแม่นอยู่
เอ้ยขี้แตกใช้ส่งนั่นเสีย มันทุกคนเอารถ
โอ้ยนี่ระบาดสิมานคักพ่อเอ้ย
เต็มเต็มเลยล่ะบาด
ฮะ
เต็มเต็มเลยครับ
บาดนี้ระบาดสิมานคักนะ
โอ้ยจักละหามันบ่มันเนาะ บ่กระทันตีมันได้ดิ
ฝันดีดินี่
เคยฝันเห็นขี่เห็นหยังฝันว่าขี่ตรงขี่แดกเตี้ยบ่สันพ่อ
แมน
บ่ แต่ว่าคันพันว่าได้กินเนี่ยกินหยังเนี่ยหลายๆนั่นบ่เคยถือเลขเด็ดขาดคืองวดว่างั้นน่ะพันว่าเขาตรงเนี้ยบ่ให้หลายๆก็บ่ถือ
วันนี้บ่ฝันตัวบ่ได้กินเนี่ยบ่ฝันตัว
เลขแบบว่าคันกลางมัน
วันนี้บ่ได้ฝันตัวว่ากินเนี่ยบ่ฝันดอกนะพ่อ
แต่เพิ่งว่าพันมาได้ไป กินเลี้ยงกันครับหมู่กับพวกแล้วครับเกิดท้องร่วง ตีแตกแค่ส่งให้เสีย
ครับผม บัดนี้ผมขอฟังฝันอันที่สองไหมเนี่ยไอ้ที่ฝันซ้อนฝันนะพ่อ
ฮะ
ผมขอฟังไอ้ฝันซ้อนฝันเจ๊เตียเนี่ยผมสิวิเคราะห์นี่นะ ฝันซ้อนฝันนี่ที่ว่ากะละมังแตกเครื่องนี่ผมไอ้ตอนนั้นมันตัดสายเงินมันเบิดนะ
โอ้ นั่น ฝันว่ายาย นี่บอกพ่อนี่ว่า คอยจะไปยามเด็ดพอนะ
ครับ
พยายามเด็ดมันกลับมาพ่อก็บ่หูเมียที่บัดบ่หูเมียในความฝันนี่
ครับผม
บ่แม่นว่าบ่หูเมียอีหลีเด้
ครับ
มันนี่พ่อ หูเมียขึ้น หูเมียในความฝันนี่เขาอ่ะน่ะ
ครับ
เสียงดังเพิ่งเล่นอยู่เนาะเอ้าเสียงดังพ่อก็เลยออกมาเบิ่งในความฝันนี่
ครับ
เราก็มาเห็นนั่นกระมังรุด ปากกันถังกันตกลง
ครับ
แตกเป็นสองเตียง
ครับ
แตกเป็นสองเตียงแล้วก็ไปซ่องมันอยู่ในกระมังมันหยังอยู่นี่วะโอ้อยู่ในถังไหม
ครับผม
ก็ได้มีกบอยู่3 ตัว
อืม
แล้วก็เขียดเจ้าหน้าน้อยตัวนึงเต้นขึ้นมาว่าอยู่ปากถัง เอ้าย่าเดี๋ยวเคยเป็นได้เขียดอยู่ตัวนี่วะ
อืม
ก็ได้เงียบไปอีก ได้หาแนวอื่นมาติดเพราะว่า อันกระมังที่ติดปากมันแตกแล้วแตกครึ่งนึงแล้วก็เป็นของเตียงแล้ว
ครับ
ก็ต้นนี่แหละล่ะฝันก็เลย
พ่อวิเคราะห์จังไดบัดนี้ในส่วนฝันที่สองนี่
ฮะ
ฝันกะละมังแตกเครื่องนี่กบสามตัวนี่พ่อวิเคราะห์จังไดบัดนี้ส่วนพ่อตัวพ่อ
อัน กำลังแตกกับกบเนี่ยตามพ่อได้ยินคนฝันว่าได้กบได้เขียดนี่ที่นึงตีเป็นเก้าเนาะ
ครับ
นี่เก้ากับกบมีสามตัวก็เป็น39นึงคือเก้าน่ะนะคัน
อ้า
ก็พอคันก็ของว่า
ว มันเป็นทะเบียนรถตัวนี่ มันเป็นเลขไอ้มันเป็นทะเบียนรถคือเก่าตัวนี่
ทะเบียนรถคือเก้าน่ะก็ทะเบียนรถก็3139ไหม
โอ้ เอาแล้ว
ไม่ว่าก็ถือว่าฝันดีอยู่
ครับผมแล้วในส่วนพ่อวิเคราะห์แล้วหลังจากนี่โค้งสุดท้ายเนี่ยมืออื่นมือฮื้อเลขที่ออกนี่พ่อมั่นใจตัวใดระหว่างหมายเลขทะเบียนรถนี่ 3139เนี่ยที่มาจับชนกันนี่มันก็บ่กี่โตดอก
มันใจ มัน สิถือว่าถือแต่ว่าพอหันการันตีให้รถว่า3113อยู่ข้างล่าง
แน่นอน
39อยู่ข้างบน
ครับ
31ล่าง
เอาแบบนี้รถถือว่าถือกับนี่เลขสองตัวเท่านั้นเขาซื้อไปไปถึงไม่ก็ได้พ่อ
มันมีเท่านี้แล้วของทะเบียนรถ3139เนาะ มันตีได้ซ้ำนั้น
39 อยู่ข้างบน31อยู่ข้างล่าง3113นี่ล่ะ
ครับผม
คันมัน จำความหลังอะคือ ว่ามันบ่พลาดแล้วล่ะ
ครับผม
ไม่หันมันถึงมันบ่ทันมาได้กินเนี่ยก็ข้าก็จะยังบ่ถือเงินเดือดเสียกมัน
อ่าถูกทั้งบน
มาขันกลางมานี่ไง
โอ
ทั้งล่างหมดเด้องวด้บางหนึ่ง
ยเนาะพ่อเนาะ
เครื่องตัดหญ้า
วันวันหนึ่งเฮาตีบ่ถือกันว่าเพิ่นในเรานะเฮาก็ยังว่าตีลังหนึ่งมันมี24ขวดยังว่า
กับเรา
เรื่องว่านั่นแหละ
เลขมันเหมือนเดิม
เอา
มีเท่านี้ตัวเนาะพ่อ
จังซั่นล่ะเนาะ
แม่นบ่
ครับ
ว่าเพิ่นเลขเฮาก็มีเท่านี้เนาะพ่อเนาะ
ก็มีแค่นี้ล่ะบ่มีตัวอื่นอีกหรอก
3139ไปกลับแต่ว่าคัน31นี่คิดว่าสิเป็นล่างเป็นหยังคือมั่นใจว่าเลขสิเป็นล่างพ่อ
เฮามันเฮามา ฮะ
เป็นหยังคือมั่นใจว่า31สิเป็นล่างมีความคิดเห็นจังได
โอ้ มันนั่น มันใจเพราะสิว่าซั่น เพราะว่าไปหาเพื่อน ได้ขับรถขึ้นเขาไหม
อืม
ขับรถขึ้นเขานี่คือหมายความว่า39มันสิอยู่ข้างบน
ครับ
คัน39อยู่ข้างบน31มันต้องอยู่ข้างล่าง
แม่นครับมันบ่ออกความกันสองตัวดิเนาะ
ครับ
ครับ เอา
ขับรถขึ้นเขาไปที่ไปกินเลี้ยงน้ำมูนะ
ครับผม
ก็เลยว่า39นี่มันต้องอยู่ข้างบนมั้งเลย
ครับผม
แล้วเขาก็เรียนไว้จัก ทั้งบนทั้งล่างไว้รถไป
ครับผมเนาะมันจะเลขสองคู่หนึงเนาะ
มันคือว่าสิเรียนน้ำพ่อสิเรียนไว้ทั้งบนทั้งล่างนั่นละ
ครับ เดี๋ยวนี้ลงทุนไว้แล้วบ่พ่อ
ลงทุนไปเพิ่มแล้วล่ะคันมันออกสามตัวไปแสนขึ้นเดือนนะ
ถ้าสามตัวก็139นี่แหละเนาะคือพ่อเนาะ
139ก็313นี่ครับ
313หรือ393ส่วนตัวเนาะพ่อเนาะ
แม่น
มันเลขบ่กี่ตัวมันตีไงดอก
คิดว่าอยู่ตัวละมัน
เอา
กันเงินนี่ก็คิดว่าอยู่เอาหมู่นั่นคือบ่โทรมาเนาะเงินไปเรื่อยๆคันขึ้นเนาะคิดว่าอยู่
บ่ล่ะกะทาจังหวะให้มันจ่อมือนี่ล่ะพ่อ
อันนี้เวลามัน รอเบิ่งในแรงคนสิฝันว่าจังไดอีกบ่
ครับผมเนาะ
คันฝันเป็นจังไดก็สิโทรไปหาดอก
ครับผม
ครับครับครับ
เอาพ่อกินข้าวแลงไปแล้วพ่อ
กินอิ่มพอดีตัวละโทรมาน่ะ
นั่นเห็นว่าเอารบว่ามันมารบกวนเวลากินข้าวพ่อที่สนอก
บ่รบกวนหรอก
เอาบัดนี้ก็สิรบกวนพ่อซ้ำนี่นี่พ่อบัดนี้
อิ่มพอดีพอดีเลย
พ่อ
ครับ
สิรบกวนพ่อซ้ำนี่เด้อบัดนี้พ่อครับ
ครับครับครับบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังถือว่า
เอาขอบคุณพ่อกนวลหลายๆครับผม
เป็นกันเองไปรอดบ่ถือว่ารบกวนหรอกเป็นกันเองไปเลยหรอก
ครับผมครับขอบคุณพ่อหลายๆเด้อ
ครับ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 
ครับสวัสดีครับ